ยังพูดถึงกรณีพี่น้องประชาชนที่ใช้ไฟกระจิบกระจ้อย แป๊บนึงมันตัดแล้ว คือค้างค่าไฟยกหม้อยกอะไรนะ
ถอดมิเตอร์
ไม่ได้นะ เดี๋ยวกลับมา
สนับสนุนโดยวิตาเดย์วิตามินวอเตอร์ห่วงใยคุณในทุกวันน้ำผสมวิตามินยอดขายอันดับหนึ่ง ดีเฮลพลัสจากเมืองไทยประกันชีวิต ลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้ง7เบลล่าพารายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล500 มิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา แม็กซี่คาร์วอชล้างแล้วเคลือบเงาทันที โจรสมัยนี้หลอกลงทุนหลายชั้น เช็คทุกดอกไม่โดนหลอกลงทุน ใส่ใจตัวเองทุกวันด้วยคิวมินซีสมูทตี้โปรไบโอติก
ทำได้มากกว่านี้ปะ
ทำได้มากกว่านี้ปะ
ได้ดิ
มาดิ ได้กว่านี้อีก
ใช่ ทำได้กว่านี้อีก ต้องมากกว่านี้
หมู เห็ด เป็ด
กล้าปะล่ะ
ถ้าไม่กล้าเปื้อน
ถ้าไม่กล้าเปื้อน ก็อยู่ที่เดิมดิ
ก็อยู่ที่เดิม
โปรเทค กล้าเปื้อนเพื่อเปลี่ยน
เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้แต่ถ้าเอาไม่อยู่
เครียดเว้ย
รู้ใจมีบริการเสริม รถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้รถทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
เช็คให้ตอนนี้เลยดีกว่าเพราะว่าไม่แน่ใจโอเคครับ
ครอบครัวมีปัญหา เปลี่ยนมาใช้ Lucky Flame พอไฟแรงอะไรอะไรก็ดีขึ้น Lucky Flame
ยาเพียแคม ยาเพียแคม
ยาเพียแคม ยาเพียแคม
ยาเพียแคม
ครีมทาถูนวดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกหลังออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬาไอยาเพียแคมของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
หน้ามีปัญหาใช้ 3 ตัวช่วยจากจุฬาเฮิร์บแต่ยิ่งบวก ยิ่ง boost บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา ช่วยลดเลือนริ้วรอย ฝ้าแดดดูจางลง และหน้าดูใสใน 7 วัน แครอทลำไย แตงโม บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา จากจุฬาเฮิร์บ
ฟาร์มเฮาส์รอยัลยินดีต้อนรับครับ อร่อย rich หนานุ่ม หอมกลิ่นเนย ต้อง Royal Bread หรือธัญพืชจัดเต็ม Royal ธัญพืชข้าวงอก Bake for you Farmhouse Royal หนานุ่มอร่อย rich
เมื่อคุณสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับเพราะอากาศไม่เป็นใจ เมื่อเป็นหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้บรรเทาอาการหวัดด้วยดีคอลเจนดีคอลเจนมีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาลีเอตดีคอลเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ตึกพวกเนี้ยไม่ได้ใช้ชิลซีรีส์ดู รีวิวจ้ารีวิว ถ้าอยากปกป้องตึกจากความร้อนและความชื้นให้ทนเป็น 10 ปี เลือกใช้ชิลซีรีส์สีตระกูลแกร่งจาก TOA
กัตทูดูออลเมื่อมีอาการแสบร้อนกลางอกเรอเปรี้ยวเนื่องจากกรดไหลย้อนกัตทูดูออลยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอก อาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อน และลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำสองกลไกช่วยลดกรดและสร้างชั้นเจล ใช้กัตทูดูออลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กล้าปะล่ะ กล้าเปื้อนได้มากกว่าเดิม Protex สูตรผสาน flaxseed oil ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9%ช่วยปกป้องผิวอย่างเป็นธรรมชาติ
ชิวชิวฉันจะชิววี่เจเล่ชิวี่เยลลี่บีบกี่ทีก็ชิวเวอร์0แคลอรี่ มีวิตามินซี อร่อยสดชื่น เต็ม feel ได้ทุก moment บีบเจเล่ชิวี่เยลลี่ ที่ไหนก็ชิวเวอร์
7:17 เรื่องเล่าเช้านี้ฝากท่านผู้ชมใครที่กำลังทำบ้าน